ดาวศุกร์เป็นมหาอุดราศีไหนมีดวงการเงินรุ่งความรักพุ่งในช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดาวศุกร์เนี่ยมีพลังนะคะในทิศทางที่ดี ภาษาโหราศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเป็นมหาอุดนะคะ จะส่งผลดีนะคะ ทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักสำหรับ2ราศีนะคะ นั่นก็คือคนที่เกิดในราศีมีน และคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ อย่างราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่รายได้การเงินเนี่ยมาแบบจัดเต็มนะคะ แต่เรื่องของรายจ่ายเนี่ยขอละไว้ให้เข้าใจนะคะ ส่วนในเรื่องของเรียกว่าความรักเนี่ยเป็นราศีที่มีเสน่ห์แรงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นโสดนะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ราศีมีนเนี่ยที่มีลุ้นสละโสดนะคะ หรือราศีพิจิกก็ตามนะคะ เป็นราศีที่ดวงความรักเนี่ยคึกคักนะคะใครที่รอมานานจังหวะในช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แผนการเงินก็ถือว่าไม่ด้อยกว่าคนอื่นเลยนะคะ โอกาสที่จะมีรายได้พิเศษนะคะ หรือได้เงินก้อนอะไรบางอย่างเนี่ยมีเข้ามาให้ลุ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะ